สวัสดีครับ เอาจะมาปั่นเทรนไปแล้วก็คุยกันไปนะครับผมเห็นเมื่อกี้มีคุณทินนี่บอกอยากเอ้ยให้เป๊ะหน่อยแล้วก็เป๊ะกันนะครับผมคุณสี่ตามเข้ามานะครับ วันนี้สนุกไหมฮะ EP 3วันนี้ ผมรู้สึกว่ามันหวานเจี๊ยบเลยอะนะคุณเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบผ้าหล่นเลย
ผ้าหล่น <laughs> เกลียดมากผ้าหล่นมา
นี่ไปดูผ้าหล่นเลยค่ะ
ผ้าหล่น แม่อย่ายิ้มแม่อย่ายิ้ม เขารู้เลยคนอื่นไม่ต้องเห็นหน้ามาเขารู้มายิ้มอยู่แล้วพูดไปอ่ะ จงรักจงหลงเจ๊ด้วยมนต์และก็ต้นหัวใจจงรัก
น้ำหวานเจี๊ยบเพื่อรับฟัง
หวานเจี๊ยบ อ่ะทำไม Wi-Fi เป็นนะครับ Wi-Fi เป็นอะไรเนี่ย น้องซีเป็นอะไรแล้ว
นี่นะง่วงนอนนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาแล้วน้องสี่หายไปไหนเอ่ย เฮ้ยมาแล้วก็ใช้แค่เธอ เดี๋ยวเขามาจุ๊บผมได้อย่างไรเรา ผมไม่กรี๊ดหรอกผมนั่งเฉยๆผมอะไรไม่เขินเลย ผมไม่เขินสบายมากครับผม สบายมาก
ไม่เขินเลย
ไม่เขินเลยไม่เขินเลยมาม่าเขินตัวปิดมาผ้าตกมาว้ายว้ายผ้าตกว้ายผ้าตก แต่บอกแล้วนะครับว่ามาวินชอบก่อน เรื่องจริงไม่จ้อจี้ ผมบอกแล้วไม่ใช่เออหรอก
ให้เดาใครเป็นหมอดู
มาวินเป็น โอ้ใช่หรือเปล่าครับรอดูนะครับรอดู อยู่ๆเขาว่าเธอทำฉันตกใจแทบบ้าอย่างนี้เลย น้องซีเขาไปไหนครับเนี่ย อ๋อคุณซีขอทำการบ้านแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวต้องมีส่งการบ้านไม่เป็นไรนะครับเรามาคุยกันก่อน ชอบจริงๆคุณซีรับสภาพเหมือนฉันเลยนะครับเมื่อกี้ ก็คือทำการบ้านไปแล้วก็ดูไป น้องเออไม่เคยหวั่นไหวครับน้องเออแค่ลื่นไหลไปตามคำพูดของมาวินครับ มาวินพูดอะไรว่าก็จริงก็ถูก ชีวิตจริงคีนจะชีวิตจริงทำตามไหมชีวิตจริงคีนไม่น่าครับน่าจะดูเชิงก่อน ถ้าหมอดูหน้าตาเหมือนซีก็ค่อยว่ากัน จบแล้วจ้า ยิ้มปวดแก้มหมดแล้ว แอดมินคือใครอยากรู้จริงๆเลย ไม่ยอมไม่แต่มันใจกับเธอ มาวินชอบก่อนแล้วเน็ตเป็นอะไรเอ่ย ซีหาแบบมาวินเลยตามหาแล้วครับเมื่อกี้ก็คือการบ้านส่ง4 ทุ่มครับให้เขาตามหาการบ้านเขาก่อนไม่เป็นไรเราได้ไม่เป็นไร It's okay it's okay มาวินกับมาบอกมาวินแล้วครับมาวินบอกว่าขอส่งการบ้านแป๊บหนึ่งนะครับ Make your mind ว่าทำไม Wi-Fi ใช้กับ X บ่ได้ อ๋อผมมี fun fact ครับ fun fact เรื่องแรกตอนที่วิ่งตามหามาวินใช่ไหมครับตอนนี้ออกมาข้างนอกตรงสระว่ายน้ำ fun fact คือ ผมปวดท้องมาก แล้วพี่บอกว่าขอสัก take หนึ่งก่อนพี่บอกได้พี่ผมทำเต็มที่เดี๋ยวก็วิ่งไปผ่านไหมพี่ผ่านไหมพี่บอกผ่านผมเลยวิ่งเลยวิ่งไปไม่ใช่วิ่งตามหาวินวิ่งไปห้องน้ำ แล้วมี fun fact อะไรอีก มีเยอะเลยแล้วก็ตามเฮ้ยแต่ตรงฉากที่เงยหน้าไปมองอะ เงยหน้าไปมองมาวินอะ ที่แบบตอนขี้นกก็มองตามนกอะไรเงี้ย ตอนแรกอะคือตอนแรกผมว่าลืมตาไม่ขึ้นเลยแต่ว่ามันมีฉากที่ผมลืมตาขึ้นอยู่ว่าเอ้ย happy นะเราสามารถลืมตาขึ้นได้ แล้วก็ฉากไหนอีก ฉากไหนอีกฉากไหนอีก ฉากไหนอีก ฉากจุบุนะครับซีชอบเล่นนอกบทนะครับแต่ซีชอบแกล้งนะครับ เขาบอกว่าแค่เอาแค่จุ๊บทีมัน นั่นแหละครับเราจะตัวมาพูดนะฮะ ทีมันทำอย่างนี้มะทีอย่างนี้ แต่พี่บอกว่าแค่นี้พอ
ไม่ได้เดี๋ยวไม่
ทีเป็นอย่างนี้พี่ว่าตาม feel เพื่อนตาม feel เฮ้ย จอลายสวยมากเลยอะ
อืม
จอลายสีสวยมากเลย ไม่เอาไม่แล้วก็ใช้แค่เธอ
อืม
ต้องเอาไว้เยอะๆนางเอ้ยจะจิกผ้าทำไมครับไม่เข้าใจ fun fact อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผ้าหล่นหลายหลายทิศทางมาก จริงๆมันมีที่ทุกคนเขียนว่าทุกคนเขียนอะไรกันใช่ไหมข้างหลังมันผมถ่ายเก็บไว้แต่ผมรู้สึกมันลงไม่ค่อยได้สักหน่อยมัน spoil <laughs> รอเสร็จแล้วค่อยมาลงนะครับ ขี้นกนะครับเป็นโยเกิร์ตผสมกับถั่วกราโนล่านะครับแต่กลิ่นเหมือนขี้นกจริงๆมากหันไปแบบโอ้กลิ่นแรงมากเลย มีอะไรครับมีอะไรไหม มีหลายฉากรู้สึกวันนี้มีหลายฉาก เปิดมาตอนแรกแสบตาอ๋อแล้วก็ฉากที่อิมพอไว้กับพี่อั๋น ที่บอกแอร์โคตรหนาวเลยตอนแรกถามอยู่พี่อิมพอไว้อะไรกันดีไม่รู้ว่าคีนแต่แอร์หนาวมากเลยแล้วก็ and action เออจริงแอร์หนาวมากเลยอะไรประมาณนี้แล้วอะไรกัน อ๋อแล้วก็ฉากที่ผมรอดูคือใน EP นี้คือฉากที่เอแคร์ร้องไห้เป็นหนึ่งเม็ดเพราะว่าพี่เขาบอกว่าเอแคร์เก่งมาก take เดียวเอแคร์ก็ร้องไห้แบบว่าเม็ดน้ำตาเม็ดแบบสวยเรียงสวยมากอะไรเงี้ยที่แบบโอ้สุดก็คือสวยเออเรียงเม็ดสวยมาก ดูสิมีอะไรอีก ไม่ค่อยซีมาหลัง4 ทุ่มหรอเราอาจจะไปก่อนเราต้องส่งกันบ้างเหมือนกัน เธอจะมาหลัง4 ทุ่มหรอ
เรามีการบ้านต้องส่งเหมือนกัน
ใช่ใช่ไม่สงสาร เธอจะมาหลัง4 ทุ่มหรอ ลองอยู่เฉยๆไหมลองอยู่ในนี้ อยู่ในเปจ เฉยๆไหม อ๋อขอไปแล้วอ๋อโอเคขอไปแล้ว เอ้ยมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีแม่ตั๊กด้วยนะครับอยู่ข้างแน่เลย
สวัสดีครับไม่ใช่ครับ
อ้าวไม่อยู่เหรอครับโถเห็นเมื่อกี้คุณดูกับแม่อยู่เลย เป็นไงบ้างครับ EP นี้
เออ เพิ่งขึ้นมา
อ่ะเอาใหม่ครับหนึ่งสองสามสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EP สามหวานเจี๊ยบนะครับโดยที่ผมมีคีนสุวิจักรเป็นพิธีกรดำเนินรายการแล้ววันนี้เป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับมี
เออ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 
คุณซีเดชชาติ ครับผมวันนี้รู้สึกไงบ้างครับที่ได้ดู EP 3 MuTeLuv ตอนหมอดูนะครับครับ
รู้สึกดีครับ
มีซีนไหนชอบเป็นพิเศษไหมครับ
ชอบ ชอบหมดเลย ตลกมาก
มันมีซีนจุ๊บพิเศษเลยเหรอ ซีนจุ๊บคุณมาเคลียร์ซีนจุ๊บก่อนพี่เสบอกว่าแค่จุ๊บทำไมคุณต้องขยับปากด้วยครับผมไม่เข้าใจ
เออ เอ้า อินไง
อิน <laughs> มันพูดดิมา อินแล้วเขาเล่นไป3เทคคุณขยับปากไป2เทคแล้วผมแบบเอ้ยอย่าเพิ่งแป๊บนึงจักรจี
คือเอาขอยอมรับนะ คือไม่ได้ดูซีนจุ๊บเมื่อกี้
เอาอ๋อสั่งกลับบ้านเข้าใจ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
สวยมากลูก
สวยมากลูก
เขิน คือผมเขินแม่
โอเคไหม
ผมแบบวิ่งวิ่งขึ้นมาข้างบน
ขึ้นมานี่นั่งดูกับแม่เลย
ผมรู้สึกว่าเออมันจะจูบกันแหละผมเลยปุ๊บวิ่งขึ้นมาข้างบนเลย
มาจุ๊บ
มีเด็กมาสปอยอยู่นั่นแหละ
พี่กระปอยอะไรไม่มาตอนนั้นที่นี่ไงที่พอโดนลากเข้าไปแล้วพี่ก็บอกเดี๋ยวจุ๊บละจุ๊บละจุ๊บละ เดี๋ยวเขาจุ๊บละเดี๋ยวเขาจุ๊บกันละ
มุ้ยแต่ภาพออกมาสวยมากเลยอ่ะไม่เห็นใน
มัน จริงไอ้ท่าตอนนอนที่เธอดีฉันก็สวยฉันชอบมากแบบว่ามุมกล้องที่มันแบบว่าเป็น two shot two shot จากข้างบนอ่ะสวย
อืม
มีเด็กมาบอกมาม้าว่าแอบหลับจริง
เฮ้ยไอ้ฉากเธอจำฉากนั้นได้ที่บอกว่าวันนี้ต้องเป็นวันของกูแน่ๆกูจะนอนให้ได้แล้วตอนที่เธอ
อ๋อ
ฉากนอน
เดินไหลเล่นอ่ะฉันก็แบบว่านอนจริงอ่ะ
อ๋อไอ้นั่นใช่ไหมอ๋อง่วงไงง่วง
เออน่าสบาย ตื่นมาปวดหัวเลย
น้อย น้อยค่ะลูก
มาวินชอบก่อนใช่ไหมครับคุณซีผมบอกแล้วมาวินชอบก่อน
ฮะ หรออันนั้นเขาเรียกว่าชอบก่อนเหรอ
ชอบก่อนคุณเข้าเป็นคนเข้าหามาจุ๊บผมอ่ะคุณก็ต้องชอบก่อนสิ
อืมไม่
ผมนั่งอึ้งเอ้ย คุณบอกว่าแค่ชอบกูมึงจะได้ทุนเลยนี่คุณพูดอย่างนี้คุณก็ต้องชอบก่อนดิ
ไม่เว้ยไม่เว้ย
ไม่เว้ยเลย ครับ
คือถ้าคนที่เข้าไปจุ๊บก่อนอ่ะรู้ว่าอีกคนนึงชอบแล้วอ่ะ
ครับ
ก็จะกล้าเข้าไปจุ๊บไงเออ
ไม่แต่คุณมียึกยักอยู่นะดูดีคือแบบ แบบว่ายังไม่ส่งซิกแล้วคุณแบบว่า ทำแบบเขินทำท่าตกเลยนะ คุณทำหน้านิ่งๆอ่ะ
เฮ้ยอันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว เอาไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว
อันนั้นข้างนอกอันนั้นภาพข้างนอกต้องดูที่จิตใจข้างใน
นี่ <laughs> ชอบจริงๆเลยไหลไปเรื่อย โอ้ย มีฉากไหนไหม
อืม
แรกฉากแรกชอบฉากแรกแรกไหมฉากแรกฉากไหน
มีชอบตลกตอนแต่ตลกตอนตัวเองโกรธแบบที่โกรธอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อุ้ยแอบซุบซิบเหรอ
นี่ว่าเล่นดีนะ
ใช่แต่ว่าอันนั้นตลกตัวเองไงตลกตัวเอง
อ๋อ นี่แบบถึงนี่ว่าถึงนี่ทำถึงตอน
แบบ เห็นตัวเอง เออเห็น
โหด
คือเห็นตัวเองโกรธไง ปกติไม่ค่อยโกรธ
แต่EP นี้มาวินยิ้มเยอะขำเยอะด้วย
ใช่ อันนี้เริ่มยิ้มแล้วไง จะแบบไล่ระดับ
ยิ้ม
ยิ้มน้อยยิ้มหน่อย
ยิ้มน้อยยิ้มหน่อยใช่ป่ะไม่ใช่ยิ้มน้อยยิ้มหน่อย
ยิ้มขึ้นอืม
ดูสิเขาเขียนอะไรกันมาบ้าง พี่อยู่ข้างมาวินนะมาวินชอบก่อนจริงๆพี่สุดแล้วเห็นมาได้พี่เป๊ปจิ๋วเขายังบอกเลย
อืมผมก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีแหละ
EP นี้คีน้ำหน้ายึกยักเยอะมากแบบกุ้มกิ่ม ยึกยักเยอะมาก อ๋อที่นั่งบทเพราะ
อืม Close friend or lover
Close friend or lover อย่างว่าหลับเหมือนมากอ๋อหลับจริงครับเพราะมันเป็นวันที่แบบว่าวันอื่นผมจะวิ่งตลอดเวลาแต่วันนั้นเป็นวันที่สี่อ่ะ
เอออันนั้นเรื่องจริง
ไม่ได้วิ่งวันนั้นซีได้เดินหน่อยปกติซีได้นอนอย่างเดียวซีได้เดินแล้วผมก็แบบพี่ครับนานไหมถ้านานผมไปนะพี่เจอกันเรียกผมได้แล้วหลับเลย
อืม
ตื่นมาปวดหัวได้ปวดหัวแล้วอุ้ยมึนหัวว่า เหมือนอดกลั้นวันนั้น มีอะไรกัน นะครับมีอะไรครับมีอะไรกัน ส่งการบ้านยังคุณสี
ยังเลยต้องรอ4 ทุ่มเนี่ย
อ๋อต้องรอ4 ทุ่มถึงเริ่มส่งได้แล้วโอเคโอเค
ใช่
4 ทุ่มแยกย้ายละกัน
ได้ได้ได้มาคุยแป๊บหนึ่งมาคุยแป๊บหนึ่ง
มากัน คนเป็น
อุ้ยเทรนอันดับ10แล้ว
ทุกคน จริงเหรอ
ใช่แล้ว
ดูตรงไหนอ่ะ
เนี่ยมันขึ้นมา
อาบคาดาบรา ใช้กันจ้า
อ๋ออันนี้ตอนพิมพ์ใน X ต้อง พิมพ์คำว่า close
ใช่ใช่เป็นคีย์
friend or lover ด้วยใช่ไหมอะ
ภาพสวยอะ
คือ คือ คือเขาบอกว่า keyword ได้ที่10แล้วแท็กได้ที่เท่าไหร่ครับ พูดตรงนะวันนี้ป้าชอบทุกซีนเลยอ้าจริงครับป้าเอ้ยไม่ใช่แบบจริงครับพี่
เฮ้ย
พี่ตอนไปจบแล้วอ้าวทำไมพี่ตอนไปจบแล้วอ่ะ อ๋อ ว่าจะมีใจหรือเปล่า
เฮ้ยนี่น้องคนนี้เขาบอกว่า
ว่า
นอกเรื่องหน่อยนะหนูได้ทุนไปต่างประเทศทุน100%แล้วนะพี่คีนขอบคุณสำหรับกำลังใจ
เฮ้ยจริงเหรอสู้เขาสู้ๆนะครับต่างประเทศเนี่ย
เฮ้ย เอาดีเก่งมากครับ
สู้ๆนะครับตามชีวิตเราก็ได้ประสบการณ์เยอะแยะแล้วเราก็ มีได้ความรับผิดชอบมากขึ้นใช่ใช่สู้ๆนะครับ นายหมีเอ้ยนายหมีเออนายหมีไปไหนทักหาพี่อ่านพี่อ่านอยู่ไหน พี่อ่านพี่
อืม
ทักกันเลยพี่อ่านพี่ พี่อ่านเป๊ะเปล่าอ่านเป๊ะเปล่า พี่อ่าน
คุณคือใครใน3
พี่อ่าน
EP
พี่อ่าน นิ้วโคตรเปียก พี่อ่านเป๊ะแล้วพี่
อืม เออเอาอู้เอาอู้อู้อู้
พิมพ์พิมพ์พิมพ์มันจะขึ้นไวกว่าอ๋อ
คือ สมมติว่าอยาก เล่นในคอม
อย่าอะไรกัน ต้องเข้าใจไว้ว่า อะไรกันล่ะ
อืม
เมื่อยเหลือเกิน
อันนี้คือวันนี้ไปเรียนมาปะนี่ไปเรียนมา
นี่ไม่ ความลับนะเราสองคนนะชี
เออโอ้โหสองคนอยู่300บวกอีก300
<laughs> เฮ้ยจังหวะดีมากเลย ความลับนะ นี่ไม่ได้ไปเรียนเลยวันนี้อ่านเองให้เพื่อนสอนเลย
อ๋อ
นั่งอ่านกับเพื่อนนั่งอยู่บ้านเพราะว่า ไปเรียนแล้วมัน เราอาจจะไม่เก่งเท่า ไหร่
ก็ไม่เป็นไรคนเราก็ต้องมีเวลานั้นแหละ
ไม่คือหมายถึงว่าบางทีเราสามารถเอาเวลา 2-3 ชั่วโมงนั่งอาจารย์นั่งงงในห้องมาอ่านเองอ่ะหรือดูคลิป YouTube ของอาจารย์ใน YouTube เนี่ยอาจจะได้กว่า
อ่า
เธอวันนี้ฉันก่อนตอนซีรีส์ on ฉันไป stream เล่นเล่นเกมมาขับรถพวงมาลัยฟินมาก
เป็นไง ฟิน
ฉันหรอกฟินแต่ว่าคอมฉันมันไม่สามารถแบบ stream ไปด้วยแล้วก็เล่นเกมมันทำได้แหละแต่ frame rate มันตกก็ต้องปรับกราฟิกต่ำมาก กำลังคิดอยู่ว่าจะหาอีกอันนึงมา
อ๋อ
ใช้คอมเครื่องใหญ่ stream แล้วเล่นเกมเป็นคอมเครื่องเล็กเป็นโน้ตบุ๊ก
อืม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 
แต่สนุกมากแต่ว่า ลองไปดู tag ฉันก็ได้ อะไรนะกล้องสั่นตามพวงมาลัยเหมือนขับอยู่จริงๆมาก
เออเดี๋ยวลองไปดู
โอเคโอเค เฮ้ยยังไม่ได้คืนแว่นเลยแว่นอยู่ข้างๆอ่ะอย่าลืมเตือนฉันนะฉันชอบลืมเอาขึ้นรถแป๊บนึง
อ๋อเออไม่เป็นไรไม่ได้เล่นเลยนี่เล่นเรานี่เมามาก
อ้าวนี่ก็เมาเหมือนกันนี่เลยไม่เล่น
เหมือนคนแก่ อืม
<laughs> นี่ก็เมาเลยไม่เล่น ปวดหัวมาก ท่องเอาไว้ ขอซีนที่ชอบที่สุดของทั้งสองคนใน EP นี้ได้ไหมครับ ทั้งแบบตอนถ่ายกับที่ได้ดู ของผมเหรอครับ
อืมเลือกยากอ่ะ
ผมเลือกง่ายครับ ผมชอบซีนที่ ผมชื่อมาวินครับ ผมชอบ ผมได้เกรดสี่ทุกเทอม ทุกปี ทุกอันนั่นเลยครับ
ทุกวิชาทุกเทอมทุกปีเราต้องเสียงใหญ่ๆเลยเสียงใหญ่ๆแบบหนักแน่น
ชอบมากเลยครับ ใช่ครับชอบ จริงอุ้ยแต่อันนั้นฉันทำแล้วมันแบบว่าทำถึงจริงเพิ่งเห็นชอบชอบ แล้วอีกซีนหนึ่งที่รู้สึก happy มากคือซีนนอนครับ ได้นอนจริง หลังจากที่เหนื่อยมานาน ฉาบดาดฟ้า เล่นดีมากแต่ไม่ขอโทษที่หลุดขำตอนขี้นกครับ ขี้นกกินเหมือนจริงมากไม่อยากจะบอก ทุกคนแล้วทุกคนไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะทุกคนรู้ว่าของปลอมทุกคนไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะทุกคนแกงอ่ะ ว่ากระปลา
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
ได้เลยจ้าเตง ขอบคุณนะครับน้องคีนหนูจะพาไปพาสกอร์ส่งประเทศนะเพื่อกำลังใจหนูเลยหนูไปประเทศไหนลูก พี่เดาว่าจีน เพราะว่าโปรไฟล์ชื่อ user ชื่อ ภาษาจีน สนุกกับทวิตใช่ครับ พรเทพพรเทพ พรเทพหอนแก้มกูที่ซ้ำอ่ะ ซ้ำอ่ะ ที่เสียชอบถึงคำว่าซ้ำอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ยตัวน้องนิ้วเบียดนิ้วโคตรเบียดแต่ในเรื่องน้องเออพิมพ์เร็วเพราะน้องเออไม่ได้พิมพ์จริงครับ ไม่แต่ก็ชอบฉากนี้ฉากที่เออโดนมาวินสะกดจิตตอนทำโจทย์แล้วทำมาอีกทีนึงเสร็จอ่ะ เนี่ยวะ ฉากที่แบบว่า
อ๋ออันนั้นป้าไอ้ที่อยู่ดีเขียนเพลินเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นฉันรู้สึกว่าเอ้ย เราก็ไม่ธรรมดานะเราก็เล่นออกทางสีหน้าชัดเหมือนกันนะเนี่ย
อืม อืม
เราก็มีความแม่อย่าขำดิแม่ลูกอวยตัวเองไม่ได้หรอ
<laughs>
<laughs> เราก็เล่นพอได้ก็ดูสื่อได้อยู่นะ เอาเงียบเลยเงียบเลยละเลิศเลยแหละ พี่อันไม่ตอบเราเลย เราก็โทรไม่ได้ซะด้วย You คุยอะไรกันเนาะ พี่ชอบพรเทพมากหน้าพรเทพ fun fact อย่างหนึ่งครับฉากที่พรเทพถาม มาวินไม่ถามใครสักคนมาวินว่าไม่มาเล่นด้วยกันหรออะไรเงี้ย fun fact คือฉากนั้นเป็นฉากที่น้องมาวันแรก
อืมอืมอืม
และน้อง
อ๋อเออจริงจริงใช่ใช่
ก็กลับไปทั้งที่เรายังไม่ทันเจอหน้ากันเลย
อ๋อคือน้องเออจำได้ว่าน้องมาแค่ซีนนั้นแล้วก็กลับ
น้องมาแค่น้องมา15 นาทีน้องกลับแล้วยังไม่ทันทักทายน้องเลย
เออ แล้วคือมาเช้าด้วยนะแบบมาเช้าซีนแรกเลย
น้อง น้องมาเช้าเรากลับไปเร็วมากแล้วก็แบบอ้าวพี่น้องกลับเหรอใช่น้องเราปล่อยน้องกลับไปแล้วเพราะว่าน้องจะได้แบบว่าได้กลับไปพักผ่อน
อืม
แต่ไม่ได้เจอน้องเลย ตอนหลับได้ฝันไหมไม่ได้ฝันครับเพราะว่ารู้สึกเหมือนมีคนจ้องอยู่ ก็มีรูปหลุดออกมาอยู่ อ้าปาก แล้วใจซีนวิ่งบ้างบอกไม่ค่อยประทับใจซีนวิ่งครับค่อนข้างจะเหนื่อยผมบอกแล้วทุกเรื่องผมวิ่งหมดทุกเรื่องไม่มีหรอกเมื่อผมไม่วิ่ง
เอาเราเป็นคนแบบคึกคักเวลาลงเล่นไง ต้องวิ่งหน่อย
แต่ก็ดีไม่อ้วนดี ผมชอบ ผมได้เกรดสี่ ทุกเทอม ทุกปี
โรด
ทุกวิชาทุกเทอมทุกปี I love you baby มาวินหน่อยไหมอะไรเพื่ออะไรตอนนั้นแฟนบ้าเพื่อนกันอยู่ พาแม่ดูด้วยไม่โดนน้องซีตกครับบอกว่าคนนี้หล่อหล่อโอเคจบละเราเลื่อนละไม่มีพูดถึงผม
อืม
หน่อยละ
<laughs>
มีแค่ซีหล่อคือมันก็คือความจริงแหละแต่น้องคีมหายไปไหนนะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้มีแต่คนหล่อ
อ้าว
คนหล่อมาก
แล้วข้ามไปด้วยดูดีมาไอ้ตีมันเนี่ย เดี๋ยวได้ข้ามประเทศ เอสโตเนียเลเตอร์กับโอ้โห โอ้โหโทษเลย นั่งคงจัง
โอ้น้องอ๋อน้องคนนั้นได้ไปเอสโตเนีย คีน
เอสโต เอสโตเนีย
น้องบอก
เอสโตเนียดีมากเลย
นี่ไงพอผ่านสัมภาษณ์ด้วยเก่งมาก เอสโตเนียอยู่ตรงไหนอ่ะเดี๋ยว
ยอด
search กันก่อน
โอเคคือเมื่อกี้ในหัวก็คิดอยู่แต่ว่ายังไม่แพ้เสียงในหัวตอนนี้เหมือนซีแพ้เสียงในหัวแล้วพูดออกมา
เอ สโต เนีย แต่คุณ
คุณจริงเหมือนเพื่อน
ผมว่ามันต้องอยู่ ใกล้ๆรัสเซีย จริงด้วยมันอยู่ใกล้รัสเซีย
เอ้ยเก่งอ่ะซี โคตรเก่งอ่ะเหมาะเป็นมาวินรู้ทุกเรื่องเพราะฟังอยู่ในวิทยุ
เอ้ย จริงๆอ่ะ อ๋อโอเค
เขาบอกว่า เราเคยได้เราเคยได้ทำโจทย์ในเรื่องจริงๆไหมเคยครับเคยลองทำแล้วปรากฏว่าอาจจะยังก่อนอาจจะยังนะ
อืม
อาจจะยังมา
ให้คนที่เขาทำนะ <laughs>
สี่ลูก
สีลูกใช่สีในหัวคือสีลูกเดี๋ยวสีลูกเอ็นดู
นี่คุณแม่ไปไหน
อ่ะคุณแม่ไปไหนคุณแม่
โอ้ คุณแม่คุณแม่น่าจะกลับ ไปที่บ้านแล้วครับ
เอา
ใช่ คุณแม่มาส่งวันนี้คุณแม่มาส่ง คุณพ่อ
เอสโตเนียอยู่ยุโรปครับ
อ๋อ ไม่น่าวันนี้ไม่เห็น คุณแม่เลย คุณแม่ขับรถ
ใช่ครับ
ไม่ขับรถแน่
เออปกติคุณแม่จะมีการโพสต์วันนี้ไม่เห็นคุณตังซีเลย
เออใช่ เออเดี๋ยวต้องรอ
คุณแม่ขับรถแน่เลย
ใช่แม่น่าจะกำลังขับรถอยู่ต้องรอประมาณสัก ห้าทุ่ม
เดี๋ยวเรา
สักห้า
ห้าทุ่ม
เออสักห้าทุ่ม
คุณแม่ขับรถก่อน
ห้าทุ่ม
อืมเดี๋ยวจะเจอคุณเจตัก
คุณตังซีด คุณ
อืมคุณตักซีด
เจ ตักซีดตักซีด
เข้ามาโลดแล่นในเอ็ก
ใน X <laughs> คุณตักซีด
ไม่น่าทำไมวันนี้ไม่เห็นคุณแม่
ชื่อวัยรุ่นมากตักซีดซาร์ อยากทำโจทย์ทำไงบ้างอ๋ออย่าออกจากค่าตีอย่าออกจากตรงนั้นเลยครับอย่าออกตรงนั้นเลยมันจะยากมาก
เฮ้ยเอ้ย ต้องไปส่ง
ได้เจอกัน
อัน
โอ้เสียงหนักเลยเจอกันครับเต็งเดี๋ยวฉันก็ไปเหมือนกัน
นะที่ สเปซกัน
ได
เดี๋ยว้ว่างๆเรามาคุยต่อเดี๋ยวว่างๆเรามาคุยต่อ
เจอกัน ได้เลยเจอกันครับเต็ง เดี๋ยวฉันขอไปอาบน้ำอาบท่าก่อน ไปบุย
บุยบุยบุย
จุบุ ยครับจุบุยจุบุยครับจุ๊บจุ๊บ เอาละครับทุกคนวันนี้ขอบคุณนะครับเรามาปั่นเทกันต่อนะครับแล้วก็ถ้าใครพักใครเหนื่อยก็พัก <laughs> พักกันก่อนนะครับ จะได้ไม่เครียดกันเยอะมากสวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ